โอ้โห วันนี้บ้านของแก้วถูกตีสามดาว เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาตีด้วยสูตรอะไร และใช้วิธีตีอย่างไรนะครับ โดยเขาใช้สูตรเป็น ดูอิดแล้วก็ซูเปอร์แม่มดครับ มีปู่ครับ ปู่ก็จะมากับลูกไฟนะครับ มาดูกันว่าเขาตีบ้านแก้วอย่างไรนะครับ ถึงได้สามดาว เขาใช้ล่องหนลงไปก่อนครับ แล้วก็ยิงลูกไฟไปนะครับ เพื่อที่จะพังเสามอนั้นนั่นเอง เป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะครับ แก้วเล่นแบบนี้ไม่เป็นเลย และใช้ซูเปอร์แม่มดไปด้านขวานะครับ ใช้ระเบิดนะครับ เพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าไป แล้วก็ปล่อยลงฐานไปด้านล่างนะครับ ตามด้วยควีนลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย ระเบิดนะครับเข้าไปเพิ่ม ก็จะใช้ควีนแต่ทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ส่งให้ซูเปอร์แม่มดเข้าไปนะครับ มีการเติมดูอิดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตครับ แล้วก็ใช้ปุ๊กปิ๊กมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ buff เลือดทหารนั่นเอง จากนั้นทหารจะเข้าไปนะครับ queen ไปในร่องขวานะครับ แต่ทางได้ดีเลย เขาใช้กระโดดครับหนึ่งขวดลงไปตรงกลาง เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยัง บ้านนั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับ ทางฝั่งของคิงเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในนะครับ คิงใช้อุปกรณ์เป็นบอลน้ำแหลมแล้วก็รองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับ คิงเข้าไปนะครับ ก็จะโจมตีด้านในนะครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะใช้ท่าไม้ตายของคิงในไม่ช้านะครับ ด้านล่างมีเจนนะครับโจมตีสารวาลงไปนะครับ คิงใช้ท่าไม้ตายแป๊บเดียวบ้านพังลงไปนะครับ แล้วก็แช่นะครับ เป็นการเล่นที่ไวมากๆเลยนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บสามดาวได้อย่างชำนาญเลยนะครับ น่าจะเป็น pro player แล้วนะครับ แบบนี้เราจะต้องไปแก้แค้นกันนะครับมาดูกันว่าแก้วจะแก้แค้นเขาได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวแก้วจะกลับไปตีบ้านเขาให้ชมกัน ซึ่งเขาใช้สูตรซูเปอร์แม่มด แล้วก็ ดูอิดนะครับ รวมถึงปู ปูวอล์กนั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะไปโจมตีกันนะครับ ไปดูกันว่าแก้วใช้สูตรเก่งของแก้วนะครับ จะได้สามดาวหรือไม่ เจ็บใจนะครับ เจ็บใจมาตีบ้านแก้วได้สามดาวนะครับ อุตส่าห์ซื้อฉากเจ๋งๆมานะครับ คิดว่าฉากจะช่วยเราได้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวแก้ว ไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวชมไปดูแก้วกันนะครับ โดยแก้วจะพาไปตี บ้านลำดับที่หนึ่งกัน ก็เพื่อนของเรานะครับทำไว้ได้สองดาวนะครับ เดี๋ยวแก้วจะใช้สูตรบอลลูนจรวดนะครับ สูตรเก่งของแก้วเลย แก้วก็จะได้ชมกันนะครับ เป็นปูวอล์กบอลลูนจรวดนะครับ เดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าแก้ววางแผนคร่าวๆยังไง แก้ววางแผนแล้วนะครับว่าจะเข้าไป โดยการเข้าของแก้วนะครับก็คิดว่าแก้วจะไปด้านขวานะครับ แล้วก็เจาะเข้าไป ใช้การยิงลูกไฟนะครับไปที่เสา โมนะเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็จะพังปราสาทแคนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านบนกันนะครับ โดยแก้วใช้คิงคุยไปด้านบนนะครับ แล้วก็ขึ้นยิงไฟนะครับไปด้านขวาโจมตีโซนนี้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะสู้ได้หรือไม่ พลังแก้แค้นนะครับตอนนี้ไฟลุกโชนนะครับแก้วจะต้องแก้แค้นให้ได้ ก็นี่เลยนะครับแก้วใช้ปูลงไป แก้วใช้ปูลงไปด้านบนครับก็ปล่อยปู บอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับแก้วจะเป็นสูตรที่ใจเย็นกว่าเขานะ แล้วก็ใช้คนเถื่อนลงไปนะครับด้านขวา ใช้เครื่องไฟลงไปนะครับแบบนี้เลยแก้วใช้บอลลูนจรวดเข้าไปนะครับเช็คเทสลานะเผื่อมีเทสลาดักอยู่นะปูจะเข้าไปนะครับแก้วว่าสุดแก้วมันช้าจริงๆปูจะเข้าไปนะครับเราใช้ อ่ามังกรน้อยครับลงไปด้านบน และแก้วใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับที่ปูเลย เพราะว่าเอ็กโบยิงมานะครับหอคอยแก๊งธนูยิงมานะครับอะไรไม่รู้นะครับยิงมาเต็มไปหมดเลยปูจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านล่างนะครับแก้วใช้บอลลูนไปด้าน ที่ป้อมพ่อมดอีกหนึ่งตัวนะ โอเคปูจะเข้าไปนะครับเราอาจจะต้องแช่ไปที่โซนด้านล่างก่อนนะครับใช้ ยาบ้านะครับลงไปที่ปูเลย โอเคปูสู้อยู่นะครับก็จะเข้าไป เราสู้ตายอยู่แล้วนะครับโดยเราจะไปด้านล่างซึ่งเราจะล่องหนยังลำบากนะเพราะว่าอาวุธยังพังลงไปไม่หมดเนาะ และปูก็เราจะต้องแช่ไปนะครับแก้วกำลังเล็งอยู่นะครับว่าจะล่องหนตรงไหนยังไงนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบนั่นเอง ปูจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีสารวาได้นะครับแก้วใช้เวลาค่อนข้างนานครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วอาจจะต้องปล่อยผู้กล้าของแก้วนะครับลงไปได้แล้ว แก้วดูปูก่อนครับว่าไปยังไง โอเคปูไปด้านล่างครับแล้วก็จะลงไปที่ควีน มีโครงกระดูกออกมาด้วยนะครับเราปล่อยขวาลงไปไม่ได้นะครับก็อาจจะแยกนิดนึง แก้วใช้โกแข็งลงไปด้านซ้ายคิง ควีนเฮ้ยแก้วเผลอใช้ท่าไม้ตายของปูไปนะครับงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับเราไม่ได้ปราสาทแคน เราใช้ล่องหนของโอ้ปูตายลงไปนะครับงานนี้ทำอย่างไรดีนะครับเราใช้ท่าไม้ตายคิงนะเพื่อที่จะกำแพงเข้าไปใช้ท่าไม้ตายควีนครับใช้แช่แช่ไปก่อนนะครับแล้วใช้ในแมวคุ้มกระดูกลงไปนะครับแก้วปล่อยเจไปด้านขวานะครับแก้วลนลนลานแล้วนะครับ อ่าลงพลาดไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้บอลลูนจรวดเข้าไปนะครับเราใช้ขวาน แก้วโอ้ด้านบนก็เหลืออยู่นะครับยังไม่พังลงไป แล้วก็น้ำยาล่องหนใช้กับควีนอย่าเพิ่งตายนะ โอเคเจ๊จะทำไม่ตายนะครับเราใช้ยาพิษไปที่ฐานแคน เราจะโจมตีบ้านได้นะครับบ้านพังลงไปแต่เจ๊ก็จะตายลงไปนะครับควีนตายลงไป เอาละสิเอาละสิแก้วเผลอกดท่าไม่ตายผิดนะครับชีวิตเปลี่ยนเลย กะว่าจะมาแก้แค้นนะครับที่ไหนได้กลับมาตายลงไปนั่นเอง ก็เราเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเราจะไม่มีตัวโจมตีด้านบนแล้วนะครับและบอลลูนจรวดจะเข้าไปนะครับแต่เวลาก็น่าจะไม่พอนะครับเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่มีล่องหนอยู่นะครับที่ใช้ได้แก้วจะล่องหนไปที่ เจแล้วก็บอลลูนจรวดเลยนะครับเดี๋ยวเราใช้ น้ำยาล่องหนครับลงไปตรงนี้ และใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับเพื่อโจมตีกับคิงใช้แมวคุ้มกระดูกลงไปนะครับแต่เราไม่ได้สามดาวนะครับเวลาไม่พอนะครับแล้วก็แก้วยิงลูกไฟพลาดนะครับทำให้การแก้แค้นครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับทำให้แก้วสู้เขาไม่ได้นะครับแก้วนี้มันอ่อนจริงๆ อ้ายเสียดายนะครับแก้วได้มาสองดาว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถูกคนที่ชื่อว่ามีทิกนะฮะอยู่บ้านลำดับที่หนึ่งใช้สูตรซูเปอร์แม่มดแล้วก็ดูอิดมาโจมตีด้วยแก้วได้สามดาวแก้วแก้แค้นโดยทำการใช้ บอลลูนจรวดแล้วก็ปูวอกครับแต่แก้วยิงลูกไฟพลาดนะครับแก้วเผลอกดท่าไม่ตายพลาดก็เลยทำให้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้วันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับชอบไหมคอนเทนต์แบบนี้นะครับที่มาแก้แค้นให้ชมกันนะครับขอโทษด้วยที่ไม่สามารถที่จะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ